สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่พิกัดกีฬาช่วงเที่ยงอยู่กับผมธนรัตน์คูสมบัตินะครับมาเริ่มกันที่ควันหลงฟุตบอลลีกคัพรอบรองชนะเลิศเกมที่สองเมื่อวานนี้ที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านแพ้เซาท์แฮมป์ตันไป ศูนย์หนึ่ง นะครับล่าสุดทางกุนซือลิเวอร์พูลคือเจอร์เกน คล็อปป์นั้นออกมาบ่นการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินที่ไม่ให้จุดโทษของทีมตัวเองครับ โดยเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาที่สนามแอนฟิลด์นะครับมีจังหวะที่น่ากังขาเกิดขึ้นเมื่อเชนลองที่อาจจะแฮนด์บอลในกรอบเขตโทษแต่ว่าผู้ตัดสินนั้นไม่ให้จุดโทษแก่ลิเวอร์พูลนะครับก่อนที่จะเป็นลองที่ทำประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บทำให้ทีมเซาท์แฮมป์ตันนั้นบุกชนะลิเวอร์พูลไป หนึ่งศูนย์ นะครับรวมผลสองนัดชนะไป สองศูนย์ ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในถ้วย อี เอฟ แอล คัพ หรือว่าลีกคัพได้สำเร็จเมื่อวานที่ผ่านมาโดยทีมนักบุญนั้นจะเข้ารอบชิงไปเจอกับผู้ชนะระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับฮัลล์ซิตี้ที่จะแข่งขันกันวันนี้นะครับถือว่าเป็นการเข้าชิงรายการเมเจอร์นับตั้งแต่ปี สองพันสาม ของทีมนักบุญนะครับที่ได้รองแชมป์ เอฟ เอ คัพและเป็นประวัติศาสตร์ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปีของสโมสรนะครับพวกเขาเคยเข้าชิงถ้วยลีกคัพครั้งเดียวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับที่แพ้ต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาหลังเกมนะครับเจอร์เกน คล็อปป์กล่าวกับสื่ออย่างไม่พอใจนะครับเกี่ยวกับการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินคือมาร์ติน แอตกินสันจังหวะของเชนลองที่ทำเสียแฮนด์บอลในจุดโทษนะครับแต่ไม่ให้จุดโทษกับลิเวอร์พูลและยังระบายต่อว่าช่วงหลังมัก ถูกผู้ตัดสินนั้นเมินใน
It's two nil and they know anything else.
จังหวะที่ ควรได้ฟาวล์อยู่หลายครั้ง
It's the same performance. Maybe that explains the performance.
ทำให้ตนเองนั้นรู้สึกผิดหวังกับผลที่ออก
Performance was absolutely okay.
มานะครับ
We created chances.
กุนซือชาวเยอรมนียังกล่าว อย่างผิดหวังนะ
Now everybody want to say, and you score, that's right.
ครับแต่ว่าก็ ยินดีกับทีมเซาท์แฮมป์ตันแต่ว่าตน รู้สึกผิดหวังนะครับเพราะว่า
Absolutely right.
จังหวะแฮนด์บอลนั้นก็ชัดเจนมาก
But uh, for me,
ขณะเดียวกันยัง ยืนยันนะครับว่า
it's very important the way
พอใจกับผลงานฟอร์มการเล่นของลูก
we choose to create chances.
ทีมแม้ว่าจะหมดโอกาสคว้าแชมป์รายการนี้
A reaction of the team
โดยคิดว่าทีมตัวเองนั้นสมควรเป็นผู้
perfect.
ชนะนะครับทุกคนเล่นได้
Because I was
ดี
was quite
ทำได้ตามแผนและสามารถ สร้างโอกาสได้หลายครั้งรู้สึกพอใจกับ
similarly to
ผลงานนะครับ
dominant, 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 yeah, no goal.
ลิเวอร์พูลตอนนี้ยังมีรุ้นในถ้วยของพรีเมียร์ลีกกับ เอฟ เอ คัพอยู่นะครับ